กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตแบงค์20ใหม่กันนะผม ตั้งแต่แบงค์20รัชกาลที่ 10 รุ่นใหม่นะครับ เป็นแบงค์กระดาษธรรมดาแล้วก็ พอลิเมอร์ นะครับผม พอลิเมอร์ก็จะเป็น แบงค์พลาสติกนะครับผม ตัวนี้พอลิเมอร์นี่ มีประเด็นหลายประเด็นมากเลยนะผมที่เขากำลังรับซื้อกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังอีกทีหนึ่งนะผมสำหรับแบงค์20ใหม่ รัชกาลที่ 10 เป็นกระดาษนะผม ตอนนี้ที่เขารับซื้อกันนะผมก็จะเป็น ตัวเลข หมวดตัวเลขที่ไม่ตรงกันนะครับผม หมวดตัวเลขที่ไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็ ตัวเลข จะมีอยู่แถบด้านหลังนะผมจะมีตัวเลข ขึ้นมาด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับผม สำหรับแบงค์20รัชกาลที่ 10นะครับผมที่เป็นกระดาษนะครับและที่สำคัญเลย ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ โทษปรับอย่างสูง 40,000 นะครับผมรู้สึกว่าจะมีนักสะสมเขารับ ซื้อกันอยู่นะครับ ราคานี้ผมไม่แน่ใจนะผม ลอง ศึกษาดูนะครับ ก่อนที่จะขายนะผม แต่ถ้าเก็บไว้ก็น่าจะโอเคอยู่นะผมไปในอนาคต ผมว่า น่าจะมีราคาอยู่นะครับ เนื่องจากว่าธนบัตร ที่ตีตรามาอย่างนี้นะผมผลิต รู้สึกว่าจะในหมวดกอไก่ ในหมวดกอไก่ต่อไปนะผม จะมาเป็นแบงค์20พอลิเมอร์นะครับ แบงค์20พอลิเมอร์มีอะไรบ้างที่เขารับซื้อกันนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือ 1 เหมือนกันครับตัวเลขที่ไม่ตรงกัน นะผมอาจจะมีเลขผิดเพี้ยนตัวใดตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งนะผมเหมือนกัน ที่นักสะสมกำลังรับซื้อกันอยู่นะครับ ส่วนมา ต่อมาด้านหลัง ก็จะต้องมีตัวเลขเหมือนกันนะครับเช่นกันนะผม ด้านข้างก็จะมีตัวเลขเช่นกันนะครับ แบงค์20พอลิเมอร์ ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆนะครับ ท่านผู้ชมเห็น20ตัวนี้ไหมครับผม เลข20ตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมสังเกตดีๆมันไม่ใช่สีทองไอ้มันไม่ใช่ก็คือมันเป็นสีเหลืองๆทองๆนี่นะครับแต่มันไม่ใช่เป็นเลี่ยมทอง แบบนี้ ถ้าแบบนี้จะเป็นคล้ายๆกับปัดทองมานะผม เป็นคล้ายๆลงทอง ทองอะไรไม่รู้แหละ จะเป็นสีทองๆนะผมจะผิดกันเลยนะครับ กับแบงค์ตัวนี้นะครับ ผมลองให้ท่านผู้ชมดู เห็นไหม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอตัว 20 สีทองตัวเนี้ย มันจะ อยู่ในหมวดอะไรนะครับผมแต่ที่ผมเจอนะครับตั้งแต่หมวดขอไข่ ขอไข่ตัวนี้ก็จะเป็นสีทองแล้วนะครับผม แต่กอไก่ กอไก่ท่านผู้ชมสังเกตดีนะครับ จะเป็นรุ่นแรกของการผลิตธนบัตรนะครับผม ที่ผมสังเกตมาได้กอไก่มานะครับ ไม่มี เลข20ที่เป็น ทองเปลวๆเลยนะครับผมเห็นไหมครับ เห็นไหม และอีกอย่างหนึ่งนะผมที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตดีๆท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆว่า เส้นแถบแม่เหล็กนะครับผม กับตัวสามง่ามนี้นะครับ จะอยู่ไม่ค่อยตรงกันเห็นไหมครับ กับธนบัตรแสดงว่าธนบัตรมีการ พิมพ์เคลื่อน ด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านใดด้านหนึ่งนะครับ สังเกตนะผม ตัวนี้กับตัวนี้ จะตรงกันนะครับตัวนี้จะไม่ตรงนะผม ใบนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ1 2 3ใบนี้ จะกินซ้ายนะครับส่วนใบนี้ จะอยู่ด้านขวาผมจะกิน แถบด้านขวานะครับ ลองดู3ใบ3ใบหลังนะผมก็คือ3ใบนี้จะเป็นแถบสีทองก็คือแถบสีทองนี่คืออะไรก็คือตัวเลข20นี้จะเป็นประกายทองทองนะครับ ไม่สูง ผมไม่แน่ใจว่าข้างในขอบ20เนี่ย เหมือนกับว่า ในขอบแบงค์20นะครับผม ตัวเนี้ยมันจะเป็นเงาเงาทองทองลายน้ำด้านหลังนะครับผมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับลายน้ำจะเป็นเงาเงาทองทองนะครับผม มาดู3ใบนี้นะครับ แล้ว ข้อสำคัญเลยนะผมที่มีอีกอย่างหนึ่ง ที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยเห็น การรับซื้อของ ตามร้านต่างๆทางช่อง YouTube นะครับผมก็คือผมลองสังเกต หลายคลิปมากแล้วผมพยายามค้นหาคลิปต่างๆนะผม สำหรับแบงค์20 พอลิเมอร์ ผมเคยเจออยู่คลิปหนึ่ง นะครับ เคยเจออยู่คลิปหนึ่งและเคยเข้าไปดูครั้งเดียว ก็คือว่า เขารับซื้อแบงค์20ใหม่พอลิเมอร์ แบบมีขน แบบมีขนนะครับ มา ผมจะเอาชุดนี้ให้เก็บก่อน แบบมีขนเป็นอย่างไร แบบมีขนเป็นอย่างไรนะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตดีๆช่วงขอบนะครับผม ช่วงขอบนี้ไล่ไปเลยนะครับด้านล่างก็มีนะผม เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่าแบงค์20มีขนเป็นอย่างไรนะครับ เป็นไงครับ เห็นไหมครับผม ด้านล่างก็จะมีเหมือนกันเช่นกันนะครับ ขนผมหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้อะ เห็นไหมครับ จะมีขน หน่อยๆนะผม สำหรับใบนี้นะครับ ผมเคยเจออยู่ใบหนึ่งขนเต็มหมดเลยนะผม เรามาดูอีกใบหนึ่ง สำหรับใบนี้ ว่าผมลูบๆขนน่าจะหลุดไปบ้างเลยนะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะมีขนขอบๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วผม ลองไล่ หาคลิปนั้นนะผมคลิปที่เขารับซื้อแบงค์20ใหม่มีขนเนี่ยนะครับ ผมพยายามเปิดหาดูดูแล้วดูอีกตามช่องต่างๆแล้วก็ ไม่เจอนะผมไม่รู้ว่าเขาลบคลิปไปแล้วหรือว่าอย่างไรนะครับ หรือว่าไอ้ขนนี้ อาจจะเป็นแค่ การตัดไม่ดี และเดี๋ยวมันก็จะหลุดไปหรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแต่ท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมอยู่แนะนำนะครับอย่าเพิ่งใช้เก็บไว้ก่อนนะผมอย่าเพิ่งรีบนะครับต่อไปในอนาคตอาจจะมีมูลค่าก็เป็นได้นะผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมกันมาคลิปต่อไปจะมีอะไรดีๆมาแนะนำกันต่อ รบกวนติดตาม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ